สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่องพลอย Extremer และวันนี้เราก็จะมาให้อาจารย์บางไก่ วาดรูปบนห่วงยางจะเป็นยังไงไปดูกันเลย โอเคทุกคนและอาจารย์บางไก่ของเราก็จะมาเริ่มวาดรูปกันเลยนะ นี่นะทุกคนอาจารย์บางไก่เขาก็เริ่มวาดรูปออกมาแล้ว ตอนนี้เขาก็วาดเป็นแบบนี้ มองไม่ออกเลย ก็คืออาจารย์บางไก่เนี่ยเขาก็จะเริ่มการเป็นแบบลากเส้นกะระยะไว้ก่อนนะทุกคนแล้วค่อยถมสีเข้าไปข้างในแบบนี้ และจากนั้นเนี่ยเขาก็จะวาดรูปต่อ มาดูกันว่าเขาจะวาดเป็นรูปอะไร โดยวันนี้อาจารย์บางไก่ของเราเขาก็มาในคอนเซปต์ของการวาดรูปน่ารักน่ารักนะทุกคนแบบวันนี้เขาจะมาวาดน่ารักน่ารักใช่ไหมเออ นี่เลยเขาก็เริ่มวาดหูของหมีขึ้นมาแล้วนะทุกคน โดยตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะมองออกแล้ว มันก็คือหมีแพนด้านะทุกคน โดยอาจารย์บางไก่ของเราเขาก็เริ่มที่จะวาดส่วนตัวแล้ว แล้วก็มีขาออกมานิดนึง มีขาสองข้างนี่ น้องหมีแพนด้าของเรากำลังนอนอยู่เลย นี่นะ ก็ออกมาเป็นหมีแพนด้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะทุกคน โอเค แล้วอาจารย์บางไก่ก็จะเริ่มวาดตัวต่อไปเลยนะ นี่นะทุกคนอาจารย์บางไก่ของเราเขาก็วาดวงกลมมาก่อนเลย นี่มีวงกลม3วง แล้วจากนั้นเนี่ยอาจารย์บางไก่เขาก็เริ่มวาดขีดข้างล่างนะทุกคนเป็นแบบตาจมูกแล้วก็ทำเป็นหัวนะทุกคนข้างบนเขาก็มีต้นอ่อนออกมานิดนึง เป็นต้นอ่อนของตัวอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งเราก็เหมือนเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้อยู่แต่ว่าลืมชื่อแล้ว มันคือตัวอะไรไม่รู้ลืมแล้ว แต่ว่ามันมีต้นอ่อนน่ะทุกคนแล้วมันก็นี่มันหัวมันจะเป็นแบบมันตัวสีขาวปะไอตัวนี้มันตัวสีขาว เนี่ยทุกคน และอาจารย์ปลาไก่ของเราเนี่ยเขาก็เริ่มลากเส้นลงมาแล้วนะ เป็นตัวการ์ตูนที่น่ารักมากตัวหนึ่ง นี่แล้วเขาก็วาดข้างบนขึ้นมานะทุกคนเป็นแบบเป็นแง่งอะน่าจะเป็นหูของไอตัวนี้นี่แหละ เป็นแง่งอะมีแง่งสองอันเสร็จแล้วนะทุกคนนี่ออกมาเสร็จแล้วนี่ก็คือหมาละมั้ง โอเคทุกคนแล้วอาจารย์บางไก่ของเราเขาก็จะเริ่มวาดตัวต่อไปกันเลยนะ นี่นะทุกคนอาจารย์บางไก่ของเราเนี่ยเขาก็เริ่มวาดจากเป็นครึ่งวงกลมโดยที่มีสีดำคั่นอยู่ตรงกลางนะทุกคนแล้วก็วาดอีกอันหนึ่งที่เหมือนกัน ซึ่งนี่ก็จะเป็นตัวการ์ตูนอีกตัวหนึ่งในเรื่องนะและเขาก็จะวาดเปลือกตาบนขึ้นมามันมีเปลือกตาบนแค่ข้างเดียวเหรอ แล้วก็มีปากด้วย ปากแบบนี้ ใช่เลยมันตัวอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ลืมชื่อ แล้วเขาก็วาดเป็นหัวมันลงมานะทุกคนไปกลมๆเลยอาจารย์บางไก่เขาก็วาดไปเรื่อยๆ ด้วยจินตนาการอันล้ำเลิศเพราะว่าเขาเป็นแบบ professional เพราะว่านี่เขาเป็นอาจารย์ไงทุกคน นี่มันออกมาเป็นนก แล้วเขาก็ทาปากให้นกดำตัวนี้เป็นสีเหลืองนะ นี่เลย นกดำ นี่เลยทุกคนก็เสร็จไปแล้วนะกับนกดำแล้วอาจารย์บางไก่ของเราก็เริ่มวาดตัวต่อไปกันเลย เริ่มจากอาจารย์บางไก่ของเราเนี่ยเขาก็จะวาดเป็นวงกลมขึ้นมาก่อนนะทุกคน นี่แล้วเขาก็วาดอาจารย์บางไก่เนี่ยก็วาดวงกลมมาสองอันติดกันนะทุกคน แล้วจากนั้นเนี่ยอาจารย์บางไก่ของเราเนี่ยเขาก็วาดเป็นวงกลมอันใหญ่ข้างล่างมาอีกอันนึงนะทุกคน โดยมันมีวงกลมสามวงแล้วใช่ไหมแล้วเขาก็วาดเป็นแบบเป็นขดเหมือนขดกับขดเปลือกหอยทากอะ่ะ ขดกระดองหอยทากอะ่ะ มันเรียกกระดองหรือเปลือกหอยทาก แล้วเขาก็ระบายสีเข้าไปนะทุกคนให้มันแบบดูทำหน้าตางงงวย แปลกๆ แล้วก็วาดปากมาแบบนี้นะทุกคน ซึ่งปากของอีเจ้ากบตัวนี้เนี่ยมันก็ดูแบบขยึกขยือเป็นไส้เดือนเลยนะ นี่เลยแล้วก็ถมสีขาวลงไปนะทุกคน แต่ว่าไอตัวเนี้ยมันเป็นกบใช่ไหมซึ่งกบมันต้องสีเขียว แต่มันยังไม่เสร็จ นี่นะทุกคนอาจารย์บางไก่ของเราเนี่ยเขาก็มาวาดตัวอื่นก่อนระหว่างรอไอ้เจ้ากบแห้งนะทุกคนเพราะว่าต้องมาวาดตัวอื่นก่อนไม่งั้นเจ้ากบอะมันก็ไม่แห้งสักทีใช่ไหมก็ต้องรอมันเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็มาวาดตัวอื่นก่อนเลยนะทุกคน นี่เลยเขาก็เริ่มวาด โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยเขาวาดเป็นแบบตัวอีหยังนอโอเคทุกคนอาจารย์บางไก่ของเราเนี่ยเขาก็วาดแบบเป็นหูลงมาสองข้างนะทุกคนแล้วก็วาดเป็นหัว อันใหญ่โดยหูมันเล็กนิดเดียวว่าไอตัวเนี้ย มันเหมือนจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งในการ์ตูนใช่ไหมที่มันจะเป็นหมาตัวสีเหลือง มันเป็นหมาหรือเปล่า แต่ว่าเราคิดว่ามันเป็นหมา หมาตัวสีเหลืองใส่หมวกสีน้ำตาล ลูกตาสีน้ำตาล ปากสีน้ำตาล จมูกสีน้ำตาล นะทุกคนไอตัวนี้นี่แหละ ที่มันน่ารักน่ารักตัวบวมๆอ่ะ เราเลยคิดว่าแบบ มันเป็นสีเหลืองกับสีน้ำตาลใช่ไหมมันอาจจะเป็นญาติกับผึ้งก็ได้ ตอนนั้นน่ะ ที่เราเคยดูครั้งแรกอ่ะ แล้วก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันเป็นญาติกับผึ้งหรือเปล่าอ่ะทุกคนเพราะว่าสีมันแบบสีเหลืองใช่ไหมแล้วมันก็ มีลูกตาสีน้ำตาลแล้วก็ใส่หมวกสีน้ำตาลด้วยไอ้ผึ้งมันก็ตัวเหลืองขีดลายน้ำตาลใช่ไหมแล้วแต่ว่าในเรื่องอ่ะมันไม่มีผึ้งนะเราก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยมันอาจจะเป็นเพื่อนกับผึ้งก็ได้แบบ ในการ์ตูนอะไรเงี้ยมันไม่มีก็ในชีวิตจริงก็ไม่มีก็ นั่นแหละ มันก็แบบมันอาจจะเป็นเพื่อนของผึ้งเพราะสีมันคล้ายๆกันนะเราก็เลยชอบมันเพราะว่าแบบ ผึ้งมันก็ชอบดอกไม้ใช่ไหมแล้วก็เป็นคนชอบดอกไม้ด้วยว่ามันสวยและน่ารักมากๆเลย แต่ว่าถ้าผึ้งต่อยเนี่ยเจ็บ โอเค แล้วอาจารย์บังไก่ของเราเนี่ยก็มาวาดรูปต่อนะทุกคนแล้วก็วาดขึ้นมาเป็นหมวกของเจ้าหมาตัวนี้นะทุกคนแล้วก็ต้องรอสีแห้งอีก และพอวาดตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยทุกคนก็กลับไป วาดกบต่อ เอ้ยไม่ใช่ดิกลับมาระบายสีกบต่อเพราะว่ากบยังไม่ได้ระบายสีใช่ไหมทุกคนรอสีแห้งตอนนี้ก็น่าจะแห้งแล้วก็ระบายสีกบต่อดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้ก็ระบายสีกบเสร็จแล้ว ต่อไปก็กลับไป ระบายสีหมาต่อ เสร็จแล้วนะทุกคนก็ออกมาเป็นน้องหมาเหลืองน่ารักไหมโอเค ตอนนี้อาจารย์บังไก่ของเราเขาก็จะเริ่มวาดตัวถัดไปกันเลย โอเค ทุกคนตอนนี้อาจารย์บังไก่เขาก็วาดรูปมาเป็นวงกลมแล้วนะทุกคนแล้วก็มีวงกลมข้างในอีกทีตั้ง3วงเนี่ยแล้วเขาก็เทสีลงไปนะทุกคนซึ่งตัวนี้แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะใช่ตัวที่เรารู้จักไหมแต่มีเค้าโครงว่าน่าจะใช่ ซึ่งไอตัวที่เราคิดไว้ตอนนี้น่าจะเป็น ที่ใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็นเมโลดี้นะทุกคน แต่ถ้าเกิดผิดอ่ะ ขออภัย แต่ว่าตัวเนี้ยมันต้องเป็นเมโลดี้แน่ๆนอนๆเลยเพราะว่าแบบมันมีสองหูนะทุกคนแล้วตัวมันก็สีขาวมันใส่แบบ มันมีหัวสีชมพูด้วยข้างบนน่ะมันมีหูสีชมพูหรือว่ามันใส่หมวกไว้หรือว่าหัวมันโล้นๆสีขาวแล้วก็ใส่หมวกไว้น่าจะแบบนั้นมากกว่าโอเค พออาจารย์บังไก่วาดเสร็จแล้วก็ต้องรอให้สีมันแห้งนะทุกคนแล้วก็จะวาดต่อไปกันเลย โอเค ทุกคนตอนนี้อาจารย์บังไก่ก็เริ่มที่จะวาดตัวถัดไปแล้วนะ มันก็เป็นแบบมีปากทรงตัว W มาก่อนนะทุกคนแล้วก็มีลูกตามาสองอันแล้วก็วาดหัวข้างบนนะทุกคนแล้วเขาก็จะต้อง มีรูหู นี่เลยอาจารย์บังไก่ของเราเนี่ยเขาก็วาดหูมันออกมานะไอตัวนี้เนี่ยทุกคนน่าจะมองออกแล้วว่ามันคือตัวอะไรก็คือเราจะเฉลยเลยแล้วกันมันคือ ชินนามอนไอตัวนี้เนี่ยเพื่อนเราข้างรักมันมาก มันชื่อชินนามอนนะทุกคน ชินนามอนเนี่ยมันเป็นกระต่ายตัวสีขาวตาสีฟ้าใช่มันน่าจะเป็นตัวเอกของเรื่องมั้งไม่แล้วก็แบบ เคยดูผ่านๆน่าจะเป็นตัวเอกของเรื่องนี่แหละไอชินนามอนตัวเนี้ยเพราะว่าชินนามอนเสร็จแล้วเราก็ต้องกลับไประบายเมโลดี้ต่อนะทุกคนมาดูกันว่าอาจารย์บังไก่เนี่ยเขาจะว่าระบายเมโลดี้เป็นแบบไหน เสร็จแล้วนะทุกคนอาจารย์บังไก่เนี่ยเขาก็จะมาเริ่มระบายชินนามอนกันต่อเลย โอเค ทุกคนก็จบกันไปแล้วนะกับการวาดรูปบนห่วงยางของอาจารย์บังไก่ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง พลอย X Streamer เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย